เคครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมอีกรอบ กับพี่แคทกับช่อง Cat Easy One วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับโหมด Five Nights at Freddy's โอเคมามาเริ่มเล่นกันเลย ซึ่งมีคำเตือนด้วยครับ มา มาคืนที่สาม เริ่มคืนที่สามคืนเรารอบนี้จะผ่านให้ได้ ผมต้องผ่านให้ได้ โอเคกี่โมงแล้ว โอเคหลังจากทำ YouTube Short สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนดูเยอะ โอเคเราต้องดูด้วยว่าพี่หมามาเมื่อไหร่ โอเคฟังโฟนกาย เงียบไปเลยโฟนกาย นี่ไงนี่ไง ต้องดูก่อนว่า เปิดก่อนเพื่อประหยัดพลังงาน โอเคชิก้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ปิดพลางๆ โอเคชิก้าอยู่ตรงนี้ โอเคพี่ตายังไม่มา ไปสิไปสิไอ้ไก่เอออย่าพูดอย่างนี้เป็นหยาบเป็นหยาบไปสิพี่ไก่ พี่ไก่ก็ยังไม่ยอมไป ต้องดูพี่หมาด้วยว่าพี่หมามาเมื่อไหร่ อ่ะพี่หมีเออพี่หมียังไม่มา โอเคพี่ตายยังอยู่ตรงนี้ โอเคพี่ไก่ พี่ไก่พี่ไก่ อ๋อพี่ไก่มาพี่ไก่มา พี่ตายพี่ตาย มันจะมาจะเอ๋เราเมื่อไหร่เนี่ย โอเคอยู่ตรงนี้ ผมจะยังไม่ปิดเราจนกว่ามันจะหายไป ทุกคนจะบอกให้พี่ปิดเลยแต่ว่าพี่จะไม่ไม่ปิดพี่จะรอให้มันหายไปก่อน ก็จะโอ้โหมันจะเริ่มโหดขึ้นในแต่ละคืนของเกมนี้จะเริ่มโหดขึ้น โอ้โหอย่างยากเนี่ยมันจะ แย่แล้วไง ตรงนี้ปิดไม่ได้ ตกใจ ตกใจ โอ้โห ตกใจ ตกใจ ว่าแล้วทำไมมันปิดไม่ได้ เพราะแกนี่ไอ้ตาย โถ่ไอ้ตาย โอ้โห game over เลย โอ้โห ตกใจ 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 โอเค เดี๋ยวผมจะรอให้มีเสียงเดินก่อน เปิดเสียงหน่อย เสียงจะดังนิดนึง
Hello, hello. Hey, you're doing great.
เดินกายมา ปุ๊บ
Uh, most people don't last this long.
โอเคโอเค ยังปลอดภัย อยู่
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
โอเคพี่ไก่ พี่ไก่ โอเค พี่ ไก่ตรงนี้
Uh, I'm not implying that they died.
นั่นพี่หมา
That, that, that's
เย่ แล้วพี่หมาต้องดูพี่หมาด้วยโอ้โห
uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
นั่น Golden Freddy Golden Freddy แน่นอน
Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
อ่ะพี่ไก่ พี่ ไก่ พี่ไก่อยู่ไหนเนี่ย เดา
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
น่าอยู่ในห้อง ครัวแน่นอน ต้องดูพี่หมาด้วย
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
ว่า พี่หมามาเมื่อไหร่ มึงอย่าพูดมากไม่ให้คนใจ
Wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
โอเค พี่ไก่อยู่ ตรงนี้
See you on the flip side.
โอเคพอไปออกออกเดี๋ยวนี้ก่อน โอเคปลอดภัยอยู่ อย่างโหดเลยคืนนี้ เกิดอย่างโหด แต่ละคืนมันจะโหดไปเรื่อยๆ โหดอยู่ โอ้โห แล้วต้องดูพี่หมาด้วยเนี่ย ต้องดูพี่หมาว่าพี่หมาจะมาเมื่อไหร่ โอ้โห ข้างนอกดูเสียงเพลง นี่ปลอดภัยอยู่ โอเคโอเค ไปสิ เมื่อไหร่ที่ไอ้ตายจะไปสักทีเนี่ย เมื่อไหร่ที่กระต่ายจะไปสักทีเนี่ยโอเคไปแล้วไปแล้วปลอดภัยปลอดภัย ต้องประหยัดพลังงานไม่พอ ต้องหนีจากไอ้ไอ้หมาด้วย โอ้ยผมก็เป็นโรคกลัวหมาด้วย ผมก็เป็นโรคกลัวหมาอยู่แล้ว ยังต้องโอเคโอเค ตรงนี้ปลอดภัย โอ้ยตาย อีกกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้มันก็อยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม ปลอดภัย แล้วไงต่อแล้วไงโอเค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  โอเคโอเคที่ไปตรงนี้ โอเคโอเคต้องคอยดูพี่หมาด้วยพี่หมาเมื่อไหร่ โอ้โหตีสามก็ยิ่งโหด แต่ละคืนก็ยิ่งโหดโอเคโอเคพี่หมาพี่หมายังไม่มา เอาไอ้ตายก็ไปซะแล้ว โอ้โห กลัวกลัวโอเคโอเคตรงนี้ปลอดภัย โอเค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  โกลเด้นเฟรดดี้มึงอย่า มึงอย่าทำสิโอ้โหนั่น warp ได้ มัน warp ได้โอเคโอเค ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย จะตายแล้วโอ้โหจะตายเมื่อไหร่จะตายจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอ้โห จะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้วคือเกม Five Nights at Freddy's เขาก็สอนให้เราประหยัดไฟประหยัดพลังงานด้วย โอเคปลอดภัยปลอดภัย เขาสอนให้เราประหยัดไฟประหยัดพลังงานโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหนั่นนั่นสวยสวยสวย เวรกรรมเวรกรรมโอเคโอเคมาดูฉาก jump scare ตรงนี้พร้อมกัน โอเค โอเค เตรียมพร้อม ใจพร้อม เราทำได้ ฟังเสียงฝีเท้าไว้ทุกท่านผู้ชม ฟังเสียงฝีเท้าไว้ โอ้โห คืนที่สามอย่างยากเลย คืนที่ห้ากับคืนที่สี่โหดกว่าอีก แต่ว่าคืนที่สามโคตรยากเลย กว่าจะผ่านคืนที่สามได้ก็ต้องผ่านการยากลำบากดู นี่ไงไมเคิล ไมเคิลอัฟตัน โอ้โห อย่างยาก เอออีกรอบอีกรอบ เออ คืนที่สาม รอบนี้จะไม่เอา Phone Guy แล้ว Phone Guy โทรมารีบ stop เลย โอเค รอรอรอ นี่ไงมันเริ่มเดินแล้ว พี่ไก่เปิดก่อน พี่ไก่เปิดก่อน เอานี่พี่ไก่อยู่ไหนอะโอเคโอเคโอเคมาดูพี่หมาด้วย โอเคพี่ไก่ คืนนี้มันจะปลอดภัยต้องฟัง ต้องคอยฟังเสียงเดินด้วย แล้วพี่ตายอยู่ไหนเนี่ย อ่ะโอเคพี่ตายอยู่นี่ มาดูโซน pirate หน่อย โอ้โห แต่ไม่ปลอดภัยดี แบบนี้อ่ะไม่ปลอดภัย มันจะดับกล้องแบบนี้กันเลยเหรอ โอเคตรงนี้ จะดับกล้องแบบนี้ก็ไม่บอกเหรอ ทำไมจะดับกล้องแบบนี้เลย ไปแล้ว ปิดก่อน ปิดก่อน ปิดก่อนเพื่อความปลอดภัย ความปลอดภัยของเรา โอเคโอเค ตรงนี้ โอเคปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วง โอ้โห ฟังเสียง กลัวมาก กลัวมาก โอ้โห ผมไม่กลัวใหญ่ ผมไม่กลัวหนักมาก ฉาก jump scare นี่อย่างเยอะเลยเกมนี้ นี่มึงซ่อนตรงไหน ซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มึงซ่อนที่ไหนฮะ ตรงนี้ปลอดภัยหายห่วง อืมตกใจ ตกใจเล็กน้อย พี่ตายมึงไปยังเนี่ย ไปสิ ไปไกลเลยไอ้ตาย ไปไกลเลยตาย กระต่ายยังไม่ไปโอเคงั้นรอให้กระต่ายไปก่อน แล้วมึงจะอยู่ในห้องนี้ทำไม ดู ปิดการใช้งานกล้องเสียงเท่านั้น อือหือ โอเคปลอดภัยปลอดภัย ดีนะที่รอบนี้พี่หมาไม่ไม่เปิด ถ้าพี่หมาเปิดนี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงแล้ว โอ้โหพี่ไก่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปทำไมเนี่ย พี่ตายพี่ตายอยู่ไหน โถพี่กระต่ายไม่ต้องซ่อนแบบนี้ก็ได้โอเคโอเคตรงนี้ปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วงโอ้โหตีสามนี่ยังโหดขึ้นนะยิ่งโหดขึ้น ต้องคอยดูด้วยว่ามันจะมาทางไหน โอ้โหเปิดปิดเพราะกังวลโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่เปิดรอให้มึงมาตรงนี้ โอ้ยจะมั่วกันถึงไหนเนี่ยกวนตีนตายเลยพวกมึงโอ้ยถ้าเป็นเฟดแบร์นะเฟดแบร์โหดกว่าอีกโอ้ย โอ้ย โอ้ยพลังงานก็จะหมดแล้วจะตายแล้วเนี่ย พอเห็นใจยามบ้างเถอะ ยามดวงยางดวงตุ่มจะแย่แล้วน้องชายก็ต้องมาตายมีหนำซ้ำ อันนั้นด้วยโอ้ยใจเย็นๆนะพี่ยามเราไม่ทำอะไรพี่ยามหรอกทำอะไรไม่ทำอะไรได้ไงล่ะ โอเค โทษไอ้ตายเห็นใจยามเถอะ เห็นใจพี่ยามเถอะเห็นใจพี่ยามเถอะ กลัวจะแย่อยู่แล้ว พี่ยามกลัวจะแย่อยู่แล้วโอ้โหไม่ผ่านแน่นอนคืนนี้ เงียบเงียบเงียบ โอเค โอเค งั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ โอ้โห โดนพี่กระต่ายกับพี่หมี jump scare อย่างเยอะเลย โอ้โห โอเค ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับวันนี้ก็เออเดี๋ยวนะมีการตั้งค่าด้วยเหรอ ปิด โอเค โทรศัพท์ปิด ไปโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย